สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะกับ AuraMe Triple Rose Concentrate Serum ตัวนี้นะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะ ก็ล้างหน้าสะอาดแล้วเนาะเรามาลองดูเซรั่มกันใหม่ครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์จากการใช้มาใน ห้า วันนะคะ สิ่งที่สัมผัสแล้วก็รู้สึกได้เลยก็คือเออตอนนี้รู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ย รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยนะคะ รูขุมขนดีขึ้น อากาศเริ่มเย็น เนาะทุกทีตื่นมาน่าจะแบบว่าแห้งกว่าเดิมเลย ตอนนี้ก็สัมผัสได้ว่า หน้าดูชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งผิว ดูอิ่มมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยกับการสัมผัสกับ AuraMe Triple Concentrate Serum ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมมากมายเลยดังที่ได้เคยบอกไปแล้วนะ วันที่ห้าแล้วพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ว่า